สวัสดีทุกคนวันนี้ วันในเกมเศรษฐีวันนี้จะมารีวิวที่เว้นที่แล้วที่ไม่ได้รีวิวค่ะโอเคนะคะนั่นก็คือ ไพ่ทาโร่หมีสปริงนะครับ คืออยากจะบอกว่าคือถ้าคุณ ใบเนี้ยคือถ้าคุณเลือก เอฟเฟกต์ผลกระทบคือมันไม่ต่างอะไรเลยกับดักดิชาร์จที่เพิ่มความสามารถเมืองแพงเลยค่ะ ความสามารถก็คือเมื่อเริ่มต้น turn เลือกไพ่ทาโร่หมีสปริงนะครับ ใบแรกก็จะเป็นกักขัง victory กักขัง victory 2ครั้งและเพิ่มเมืองแพง 200% นะครับ อันที่2จะเป็นเอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับและ skill ที่2ก็จะเหมือนกันทุกอันนะ เมืองแพง 200% skill ที่3หรือ skill ที่3คือทำลายอาคารนะครับผม และเมื่อจบ turn โอกาส 60% ติดตั้งกับดักสปริงนะครับผม ซึ่งมารีวิวกับน้อง ป่องแป้งฤดูร้อน skill แรกของนางก็คือเมื่อตกที่ฝ่ายตรงข้ามใน turn ฉัน โอกาส 60% ทอยเต๋าและเคลื่อนย้าย เท่ากับจำนวนเต๋าที่ทอยได้และเพิ่มความทางคูณ2ซึ่งฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถก่อสร้างหรือซื้อต่อได้ถ้าเกิดพื้นที่ว่าง และถ้าเราตกและ skill นี้ติดอาจจะ ข้อมูลไกด์ที่ผิดพลาดจะไม่แสดงผล skill ที่2เป็น skill เป็นทีม คือเพื่อนก็ได้เราก็ได้ skill แรกนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉัน หรือพื้นที่ของสมาชิกทีมโอกาส 50% จ่ายค่าผ่านทางคูณ4นะครับ ก็เป็นก้อนคูณ4ดีๆนี่เอง และเมื่อฝ่ายตรงข้ามใช้การ์ดนางฟ้าใน landmark ของฉันโอกาส 80% ไม่แสดงผลก็คือตัดนางฟ้าเองซึ่งที่จะใช้ หมวกเกี้ยว มอนเตอร์หมัด และก็แกนแม่เหล็กกับหัว ไปกันเจอกันในเกมเลยนะทุกคน โอ้โห ตัวใหม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
่
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
สองจี้เลยโอ้
มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
ทำไมมัน มีอะไรทำงานเลย ฮะมึงเอาอะไรเอฟเฟกต์มาผลกระทบกับกูมึงไม่ดูจี้กูหน่อยเหรอ
Double 4
เอฟเฟกต์ผลกระทบน่าจะได้มันโหด
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล ชิโย สร้างแลนด์มาร์ค
ก็เป็นแค่ skill แรกเหรอคะ อ๋อเพิ่ง skill สร้าง
Double 4เสี่ยงดวง
ยึดไข่ค่ะ คุณพี่ยึดไข่
10
ฮะออฟอะไรอ่ะ
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
อ๋อ
ตกลง
เราเล่นงาน
Double 10ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
กดคู่ไปเลย เผื่อหมวกไม่ติด
10
ดูมันมาเลยเปิดมาก็ดูสลับ ไปก่อนหนึ่งที ติดตั้งกับดักสปริงไม่ติดด้วยวางดักนี้ไว้ก่อน ดักเบิ้ลไปด้วย
Double 12 Double 12
ไม่เตะกูไม่รอดแล้วว่าดี
สร้างแลนด์มาร์ค7ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
กูต้องตัวเบิ้ลก่อน
โอ้เย่ สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้นางไม่ การนางก็จะไปตรงกลางใช่ไหม มาดู หมวกเขียวน่ารักเกิน
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> คุณดู3 รอบเลยเหรอคะ
ตาฉันแล้ว
ใจเย็นๆก็ได้นะลูก
5
นี่โอ้ my god มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะทอย2ออก5ค่ะ เป็นประจำค่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
อยู่ทำไมเมืองหนูอยู่กี่เมืองเองอะ
5
เปิดเบิ้ล
ตาฉันแล้วครับ
ไม่ใช่
4
ขอเมืองก่อน
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล ชิโย
มาดูดมัน
สร้างแลนด์มาร์ค
มาดูหน่อย เออ โล่หมดโล่หมด <laughs> หมวกแกหมดแล้ว โล่แกก็ไม่สร้าง
12ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล ตกลง 2สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ลืมทำดีกัน
5
เออ เบิ้ลสอง
ตาฉันแล้ว
กดคู่ทอยเสียใจ
10
เบิ้ลให้ด้วย
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล ตาฉันแล้ว 12
เตะ ไม่เตะด้วย อุ้ยเป็นมอนติด
ตาฉันแล้ว
ต้องรีบไม่ให้นางป้ายสีละ
6
โอ้ยหยุดเบิร์ดได้แล้วลูก
หยุดพักก่อนนะ
เดี๋ยวจะติดอยู่นะโอ้ แกงมาก
12สร้างแลนด์มาร์ค 12
คือนางอยากจะดูให้ได้เหรอ 12 คืน2นาที
12ตาฉันแล้ว
มึงก็ติดคุกเหมือนกูเหรอ
10
ออกมาไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ออกมาลงนี้ก็ได้นะลูก
7
เอฟเฟกต์หัวท็อป มันไม่ติด เอ้า skill นางก็ไม่ติดตัดไปเลย80
ตาฉันแล้ว
12มาดูดมัน มาดูดมัน
2 ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
มาดูดมันด่วนๆเลย มานี่มา ไม่ติดหรอกไอ้เหี้ยเมืองนู้น
ตาฉันแล้ว 5
ห้าทำไม ไม่มีโล่อีก ไม่ให้ไป
สุดยอด
เออ อย่างนั้นแหละ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
แล้วก็จบกับการรีวิวไปแล้วนะกับดักสปริงมันไม่ออกแค่ตัวเธออะ มันไม่ออกท้ายเกมเลยมันไม่ออกเลยค่ะ จบกันแค่นี้นะทุกคน